มาดูนะครับ ข้อนี้มีสองจุดที่ควรสนที่ควรสนใจนะครับ นะจุดแรกคือคำว่าความถี่สะสมสัมพัทธ์ ถ้ามีคำว่าสัมพัทธ์เนี่ยจะต้องมีการเปรียบเทียบเสมอ กล่าวคือนะครับไอความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ย ถ้าว่ากันตามจริงแล้วนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับความถี่สะสม หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากได้ความถี่สะสมเฉยๆหนูก็แค่เอา n ไขว้ขึ้นไปคูณ นะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย พี่ขออนุญาตสร้างขึ้นมาอีกสองช่อง ช่องความถี่สะสม กับช่องความถี่เฉยๆนะครับอย่างที่พี่หนึ่งบอกอยากได้ความถี่สะสมเอา n ไขว้ขึ้นมาคูณ นะ n คือ สามสิบ สามสิบคูณ ศูนย์จุดสอง ได้ หก เก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ จากความถี่สะสมย้อนมาเป็นความถี่เฉยๆไม่ยากอยู่แล้ว นะชั้นแรกต้องเท่ากัน เพราะชั้นที่สองต้องมีอีกสามครับเพื่อสะสมเป็นเก้า ชั้นที่สามต้องมีอีกสิบสองเพื่อสะสมเป็นยี่สิบเอ็ดชั้นต่อมาต้องมีอีกหกเพื่อสะสมเป็นยี่สิบเจ็ดและชั้นสุดท้ายต้องมีสามเพื่อสะสมให้เป็นสามสิบ พอได้ไหม นะ คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่เด็กมักจะเข้าใจผิดแต่ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่สำหรับข้อนี้ก็คือ ข้อมูลชุดนี้ต้องถือว่าเป็นข้อมูลดิบนะครับไม่ใช่ข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ที่อยากฝากไว้คำหนึ่งที่หนูควรจะจำไว้คือตารางเดี่ยว อย่างเงี้ยเขาเรียกตารางเดี่ยวๆมันก็คือข้อมูลดิบ ถ้าเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะครับตารางต้องเป็นลักษณะอันตราภาคชั้น หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะอย่างนั้นคือถือจึงจะถือว่าเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ที่และข้อมูลเดี่ยวข้อมูลแจกแจงความถี่มันมีผลยังไง มีผลครับ เพราะตอนหนูจะคำนวณตำแหน่งมัธยฐานเนี่ย ถ้าเป็นข้อมูลดิบสูตรมันจะเป็น n บวกหนึ่งทั้งหมดส่วนสอง ถ้าข้อมูลในตารางแจกแจงความถี่มันจะเป็น n ส่วนสอง เก็ตปะ นะผลที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ครับมันใช้กันคนละสูตรนะ n คือสามสิบอุ้ย สามสิบบวกหนึ่งหารสอง สามสิบเอ็ดส่วนสองได้ สิบห้าจุดห้า แปลว่ามัธยฐานคือข้อมูลตัวที่ สิบห้าจุดห้า นะครับแต่บังเอิญว่า ข้อมูลตัวที่สิบตัวที่สิบเอ็ดตัวที่สิบสองไล่ไปเรื่อยๆถึงตัวที่ยี่สิบเอ็ด นี่ มันมีค่าเป็นสามหมด นะแปลว่าข้อมูลตัวที่ สิบห้าจุดห้า เนี่ย ถ้าจะว่ากันตามสมการคณิตศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยหนูต้องเอาตัวที่สิบห้า บวกตัวที่สิบหก หารสองแต่ตัวที่สิบห้ามันก็เลขสามนะจำนวนสมาชิกในครัวเรือนสามคนอยู่ดี นะยังไงก็ตอบสาม ข้อหนึ่งก็เลยถูกต้อง เก็ตยังครับ ข้อสองฐานนิยม นะคือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดไหนความถี่สูงสุดเท่าไหร่นี่ไงสิบสอง ก็สามอยู่ดีครับ นะข้อสองก็ถูกต้อง ข้อสาม มียี่สิบสี่ครัวเรือนที่มีจำนวนสมาชิกในครัวเรือนน้อยกว่าสี่คน น้อยกว่าสี่คนก็คือสามชั้นนี้ นะสามชั้นนี้รวมกันต้องมียี่สิบเอ็ดคนครับ ไม่ใช่ยี่สิบสี่คนผิด นะต้องตอบยี่สิบเอ็ดคน ข้อสี่มีเก้าครัวเรือนที่มีจำนวนสมาชิกอย่างน้อยสี่คนถ้าอย่างน้อยสี่คนต้องสี่ชั้นนี้รวมกัน สี่ชั้นนี้รวมกันก็ต้องยี่สิบเจ็ดครับ เอาเดี๋ยวกันนะ โทษโทษโทษอย่างน้อย เข้าใจผิด แป๊บหนึ่งนะลูกอย่างน้อยสี่คนนี่ต้องสองชั้นนี้รวมกันถ้าสองชั้นนี้รวมกันก็คือมีเก้าคนก็ถูกต้องแล้ว นะ sorry sorry นะอย่างน้อยสี่คนต้องสองชั้นหลังสุดนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อใดผิดตอบช้อยข้อ สามข้อเดียวเท่านั้น พอได้ไหมครับนะไม่ยากผ่านไป